สวัสดีครับมาพบกับภูมิปัญญาใต้สไตล์ขุนเดชละลาวนะครับวันนี้กับครัวภูมิปัญญาใต้สไตล์ขุนเดช มาเล่กันในโม ตั้งที่เตาถ่านนะครับเตาไม้ฟืนนะ เล่ไว้เลยนะครับ บอรัวนะครับบอรัว ตำตำกระซื้อนะเขาอยากตำกระซื้อ บอรัว ใส่เกลืองสมุนไพรลงไปแล้ว มีกีมินหัวมัวเตรียม ไกล หัวค้านะครับแล้วก็ใบกรูด นะ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็เกลือครับ ต้ม ต้มไว้สักปักนะ พอดีวัวมัน มันกลางลูกโนดน้องก็โตมา น้องก็โตมา วายมาเอาถึงกับผมได้เกลืองในมานะครับเนื้อไม่ได้ได้เกลืองในมา นิดนึง ก็โอเคมาทำ อ่า ให้เล่นะ เดี๋ยวเราก็มาเล่ตอนที่ว่า ตอนที่น่ากินนะครับตอนที่สุกเลยว่าปันปลือ นะครับ ร้อยแล้วนะครับเมนูนี้ นี่ครับ สุกแล้วนะครับตอนนี้ เนี่ยให้นาเขา เทสมาเลยก่อนนะครับสักชิ้นนะครับ
หอมเสียเหลือเกิน
หอมซะเหลือเกินใช่ไหมเอาดัดเชียงมาจ้ะ
มันอยู่ไหน
ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก็ได้นะครับ เพราะว่า หอมกับตอนนี้มันก้าวเหนือ เครื่องที่เราใส่ไปนะครับ กว้านแล้วนะครับตอนนี้กว้านแล้วกว้านแล้วความเป็นจินบองบองจังครับ นะ อืมยงเจียจามแล้ว ร้อยลาวกับแต่เดี๋ยวนะ น่ากินกับน่ากินมา เดี๋ยวผมก็ยัดใจมือนะครับ หยิบสักอันก่อนเอามากินเลยครับ อืม นิ่มกับนะร้อยร้อยร้อยอืม อันนี้เป็นมังกรเลย อืมอืม ถือว่าเด็ดแล้วนะครับวันนี้ ก้องครัวภูมิปัญญาใต้สไตล์ขุนเดชนะครับ นี่ผมเอามาต้มนะครับ ต้มไม่เละ
เชื่อน้ำพริกกับแกงเลือด
ร้อยครับร้อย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 
เฮ้ย มันก็คมจัง
โอเคนะครับ
เดี๋ยวไอ้ปอโตไอ้ตัวทำจิ้มอยู่ ไอ้มึงทำจิ้มดิบอย อันนี้เป็นเลยเป็นแต่
ร้อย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 
เบื่อกูกินไม่ได้
ตอนนี้น้ำจิ้มก็เสร็จแล้วนะครับน้ำจิ้มเสร็จแล้ว วางกำอะไรละกำก่อน อืม
แบบอีหลีเดอร์
ร้อยกับร้อยร้อยร้อย น้ำจิ้มแจ่วนะครับผมตำน้ำจิ้มแจ่ววันนี้
รวมนะ
ชุดแจ่ว อะไรในโมกเกียเลือดเลยอืมเลือดอย่างรู้เลยครับนะ แล้วลุยเลย กา ล่ากันไปตามนี้เดียวกันนะครับผม สวัสดีทุกคนครับผม ที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ